안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP นะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ Chiquita กับการโซเอาอัลบั้มปกเดี่ยว Chiquita เวอร์ชันของ BABYMONSTER DRIP นั่นเอง ตอนนี้เนี่ยยอดนับต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับ เพราะว่าปิด Pre-order จบไปแล้ว แต่ว่าอันนี้คือยอดขายตั้งแต่วันแรกที่วางจำหน่ายก็นับต่อกันไปเลย ล่าสุดในตอนนี้นะครับ Chiquita โซเอาไปแล้ว 424 ครั้งนะครับทุกคนใกล้แตะหลัก 500 กันแล้วกับการโซเอาปกเดี่ยว Chiquita เวอร์ชันบ้านเบสหรือว่าแฟนคลับอินเตอร์เนี่ยเขาได้อัปเดตกันมาว่า Chiquita นั้นเนี่ยได้สร้างเรื่องราวเอาไว้นะครับ 424 ครั้งกับโซเอาปกเดี่ยว และในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยแห่ซื้อกันจนหมดเกลี้ยงเลย เขาบอกว่า YG Tag อัลบั้ม BABYMONSTER Chiquita Version ขายหมดแล้วใน 71 ร้านค้าทั่วญี่ปุ่นเลยนะครับ แรงมากโหดสุดๆ ขายดิบขายดี เป็น member ของ BABYMONSTER เพียงคนเดียวได้ที่ทำแบบนี้นะครับ กับการโซเอา71 ร้านค้าทั่วญี่ปุ่นกันไปเลย นี่คือเด็กไทยแล้วก็เป็นมักเน่น้อยด้วยแต่พลังเนี่ยมหาศาลมากเลย รวมทั้งสิ้นนะครับ Chiquita เวอร์ชันขายหมดในเว็บไซต์ต่างๆ และร้านค้าต่างๆ ทั่วโลกกว่า 424 ครั้ง และก็ยังคงนับต่อไปเรื่อยๆนะครับ สถิตินี้เนี่ยคืออัปเดตล่าสุดที่เรากำลังอัดคลิปอยู่ในตอนนี้ ถ้าหากว่าเราลงคลิปไปแล้ว หรือว่าใครที่เข้ามาฟังทีหลังเนี่ยยอดอาจจะเพิ่มขึ้นไปเป็น 500 กว่าแล้วก็ได้ ใครนะครับที่ฟังคลิปนี้แล้ว มีข้อมูลอัปเดต สามารถคอมเมนต์มากันได้เลยที่ใต้คลิปนะครับทุกคนเรามารอสถิติ Chiquita 500 ครั้งกับการโซเอาปกเดี่ยว DRIP Chiquita เวอร์ชันกัน คลิปนี้สั้นๆแล้วกันนะครับ เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด sub กดแชร์กดกระดิ่งกันด้วย สวัสดีครับ 안녕.